พอถึงเที่ยงวันถัดมาหลังจากที่เซินหลางฟื้นแรงได้ในที่สุด ท่านสามี รุ่งเช้าวันถัดมามู่หลานออกจากเมืองหลวงอีกครั้ง มุ่งหน้ากลับสู่เมืองเสวียนอู่ ผู้หญิงสกปรกพรรค์นั้นห้ามแตะต้องเด็ดขาดเลยนะ ภรรยาข้าเจ้าเห็นข้าเป็นแบบนั้นงั้นหรือ ชื่อเสียงข้าต่ำต้อยถึงเพียงนี้เชียวหรือ ท่านสามีข้าจะไปแล้วนะ ดูแลตัวเองให้ดีล่ะ เข้าใจแล้ว จินมู่หลานเองก็ไม่อยากจะจากไป แต่ต้องจนใจต้องทำ เพราะบิดาของนางจินจั่วดูแลหนูเฉา ส่วนมู่หลานต้องดูแลเมืองเสวียนอู่ ยังไม่พอ ยังต้องดูแลอู่ต่อเรืออีกด้วย เรือลำใหญ่ที่กำลังสร้างอยู่นั้นคือสิ่งที่มู่หลานฝากความฝันและความสุขไว้ด้วยทั้งหมด ทั้งบทกวีทั้งแผ่นดินอันห่างไกลในใจของนาง กษัตริย์หนิงยวนเซียนล้มป่วยหลายวันแล้ว ไม่ได้เสด็จเข้าวังว่าราชการ ทำให้เกิดความปั่นป่วนไปทั่วราชสำนัก ทั้งเมืองหลวงตกอยู่ในสภาวะอันละเอียดอ่อน เหล่าขุนนางและตระกูลต่างๆเริ่มเคลื่อนไหว หลายคนเริ่มมีความคิดที่ไม่ควรจะมี หนิงหยวนเซียนยังจะครอบครองบัลลังก์ได้นานแค่ไหนกัน เขาควรวางแผนไว้แต่เสียเนิ่นๆ จะได้ไม่ต้องมืดแปดด้านในวันที่ถึงคราวไม่ทันตั้งตัว พวกเราก็เช่นกัน ควรเตรียมตัวไว้บ้างแล้ว ทุกคนทรงต่างพยายามสืบข่าวอาการป่วยของกษัตริย์อย่างสุดกำลัง ว่าทรงประชวรด้วยโรคอะไรกันแน่ รักษาให้หายขาดได้หรือไม่ มีหลายคนที่มีเส้นสายกว้างขวาง ถึงกับสืบรู้ได้ว่าเซินหลางได้เข้าวัง เพื่อรักษาอาการของกษัตริย์ด้วยตนเอง คุณชายเซินไม่รับแขกขอเชิญกลับไปเถอะ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่รู้เรื่องอาการประชวรของกษัตริย์ รวมถึงเซินหลาง ต่างก็ปิดปากเงียบสนิท ไม่มีผู้ใดเปิดเผยแม้แต่คำเดียว แต่กระดาษห่อไฟปิดไว้ไม่มิด เรื่องที่พระชายาตระกูลจ้งคุกคีอยู่กับกษัตริย์หลายวันติดต่อกัน ก็แพร่กระจายออกไป ได้ยินหรือยังฝ่าบาทหลงมัวเมาในสตรีจนล้มป่วยเพราะโลภตัณหา โรคแบบนี้ถ้าเป็นครั้งแรกได้ ก็มีโอกาสเกิดขึ้นครั้งที่สองแน่ แล้วถ้าเกิดขึ้นซ้ำอีกครั้ง คราวนี้ก็แทบไม่รอดชีวิตแน่นอน ก่อนหน้านี้ยังแสร้งทำเป็นกษัตริย์ผู้ทรงปัญญา ที่แท้ก็ล้มป่วยเพราะมัวเมาสตรี ช่างน่าอับอายสิ้นดี ปฏิกิริยาทางการเมืองครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์อัมพาตของหนิงยวนเซียน คือการยุติการดูตัวระหว่างโอรสอ่องแห่งอาณาจักรต้าหยานกับจ้งซือซือ ปฏิกิริยาการเมืองครั้งที่สองกองทัพใหญ่ของจ้งเหยาเริ่มถอนตัว ปฏิกิริยาครั้งที่สามกองทัพจู้หลินแห่งแคว้นหนานโอก็เริ่มถอนกำลังอีกครั้งเช่นกัน ปฏิกิริยาทางการเมืองครั้งที่สี่ทูตแห่งแคว้นฉูเริ่มหยิ่งยโสอย่างที่สุด บนโต๊ะเจรจาก็เปิดปากเรียกร้องอย่างกลาง แคว้นฉูของข้าไม่เพียงจะไม่ถอนตัวออกจากป้อมที่ยึดไว้ พวกเจ้าต้องชดใช้ให้พวกเรา500,000เหรียญทอง หนิงยวนเซียนยังต้องออกมาขอโทษต่อสาธารณะด้วย ถึงตอนนี้การเจรจาระหว่างแคว้นฉูกับแคว้นเย่ล้มเหลวโดยสิ้นเชิง และในเวลานั้นเององค์ชายห้าหนิงเจิ้งผู้ซึ่งมักสงบเสงี่ยมเสมอได้เข้าเฝ้ากษัตริย์ที่ทรงอาพาธอยู่บนแท่นบรรทม โดยสมัครใจขอรับหน้าที่แบ่งเบาพระราชภาระ ดูแลการเจรจากับแคว้นฉูด้วยตนเอง เมื่อได้ยินว่าเป็นหนิงเจิ้งที่รับผิดชอบการเจรจาบรรดาขุนนางแห่งแคว้นเย่จำนวน15คนที่เดิมสังกัดกระทรวงพิธีการและสำนักทูตหงลู่ซื่อซึ่งเป็นผู้ดูแลการเจรจาโดยตรงต่างก็พากันถอนตัวทั้งหมด ได้ยินว่าหนิงเจิ้งจะเป็นคนไปเจรจากับแคว้นฉูจริงงั้นเหรอ กษัตริย์ถึงกับทรงยอมงั้นเหรอ เป็นไปไม่ได้หรอกหนิงเจิ้งมีสิทธิ์อะไรจะไปทำเรื่องระดับนั้นกัน ก็ไม่แน่นะบางทีฝ่าบาทอาจอยากจะแค่หาคนไปเป็นแพะรับบาปก็ได้นะ ภายในห้องว่าการของสำนักหงลู่ซื่อ กรมต้อนรับราชทูตหนิงเจิ้งพวกเรารู้ดีว่าเจ้าคือองค์ชายไร้ค่าที่พยายามสารพัดวิธีที่จะสร้างผลงาน เพื่อเอาใจองค์เหนือหัวแห่งแคว้นเย่แต่เจ้าก็ควรดูงานที่มารับด้วยสินี่มันเรื่องหายนะชัดๆหรือเจ้าคิดจะหาทางตายกันแน่ วังหวยลี่ขุนนางเอกแห่งสำนักหงลู่ซื่อแห่งแคว้นฉู ท่านทูตผู้ทรงเกียรติดำรงตำแหน่งใดในแคว้นฉูกันแน่หากพร้อมแล้วเราก็เริ่มการเจรจาอย่างเป็นทางการ แคว้นเย่ไม่มีคนแล้วหรือไงถึงได้เอาเด็กหนุ่มไร้กลิ่นน้ำนมมานั่งเจรจา เจ้ามียศตำแหน่งอะไรรับราชการอยู่ในฐานะใด ข้าคือเส้นหลาง เส้นหลางงั้นเหรอไม่เคยได้ยินชื่อเลยสักครั้งข้าคือขุนนางเอกแห่งสำนักหงลู่ซื่อของแคว้นฉูตำแหน่งชั้นรอง3ขอให้พวกเจ้าจัดการต้อนรับให้สมเกียรติมิฉะนั้นข้าจะไม่เอ่ยวาจาแม้แต่คำเดียว งั้นให้ข้าในฐานะโหเป็นคนเจรจากับทูตผู้ทรงเกียรติด้วยตัวเองแล้วกัน ได้ได้เชิญท่านว่ามาช้าๆไม่ต้องรีบ เจ้านี่กล้าประชดข้าอย่างนั้นเหรอ ความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรให้เจรจาอีกแล้วนี่คือคำขาดของพวกเราไม่ต้องเสียเวลามาเถียงให้เปล่าประโยชน์เงื่อนไขของเราจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ความรับผิดชอบต่อความขัดแย้งชายแดนครั้งนี้อยู่ที่ฝ่ายแคว้นเย่โดยสมบูรณ์เป็นพวกเจ้าที่เริ่มก่อสงครามก่อนแล้วก็ยังพ่ายแพ้อย่างน่าอับอายอีกด้วย เฮ้อการบิดเบือนความจริงของพวกเจ้าช่างน่าทึ่งนักทั้งที่เป็นแคว้นฉูต่างหากที่เริ่มยั่วยุและเป็นฝ่ายล้ำดินแดนเปิดศึกก่อนแท้ๆนี่คือคำขาดขององค์เหนือหัวของข้าถึงกษัตริย์แคว้นเย่ ข้อแรกในฐานะฝ่ายที่ทำผิดสงครามชายแดนในครั้งนี้ กษัตริย์แคว้นเย่ต้องออกมาขอโทษต่อแคว้นฉูและประกาศต่อทั่วล่าให้ประจักษ์ ข้อ 2 ข้าย้อนดูแผนที่เราพบว่าเมื่อ 130 ปีก่อนปราสาทอานหนิงและป้อมอีก 22 แห่งเป็นอาณาเขตของแคว้นฉู ปัจจุบันกองทัพของเราลงเลือดสู้รบยึดป้อมทั้ง 23 นี้คืนมาเพียงแค่ทวงแผ่นดินเดิมคืนดังนั้นเราจะไม่มีวันถอย ทั้งป้อม 23 และที่ดินโดยรอบเป็นที่ดินอันศักดิ์สิทธิ์ของแคว้นฉูห้ามละเมิดห้ามยอมสละแม้แต่คืบเดียว รวมทั้งที่ดินโดยรอบด้วยยกป้อมทั้ง 23 ให้แก่เรา ข้อที่ 3 แคว้นเย่เป็นผู้ยกพวกขึ้นสงครามชายแดนโดยไม่มีเหตุผล แม้จะแพ้อย่างน่าอับอาย แต่การลุกรานครั้งนี้ก็ทำให้แคว้นของเราต้องสูญเสียอย่างมหาศาล ดังนั้นแคว้นเย่ต้องชดใช้ค่าเสียหายแก่เราเป็นเงิน500,000เหรียญทอง พวกเจ้าแคว้นเย่มี2ทางเลือก จะลงนามสัญญาหรือพบกันที่สนามรบ ชดใช้ค่าเสียหาย500,000เหรียญทอง ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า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  เด็กคนนี้มาจากไหน มาพูดที่นี่มีสิทธิ์ด้วยหรือ องค์ชายหนิงเจิ้งถ้าไม่ไล่คนนี้ออกไป พวกเราจะถอนตัวจากการเจรจาทันที แล้วไปตัดสินกันที่สนามรบ พระพวกเจ้าเป็นใคร ที่นี่คือสถานที่เจรจาระหว่างสองแคว้นอันศักดิ์สิทธิ์ คิดจะทำอะไรกันแน่ เส้นหลางเจ้าคิดจะทำอะไรกันแน่ อ้ออ้อ เจ้ากล้าตีทูตได้อย่างไรกัน คนมานี่ คนมานี่เร็วเข้า พวกขอทานพวกนี้เข้ามาได้ยังไงกัน ใส่หัวออกไปซะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ที่นี่ไม่ใช่ที่ที่พวกเจ้าจะเข้ามาได้ พวกขอทานพวกนี้ช่างกล้าหาญนัก กล้าบุกเข้ามาในสำนักของลู่ซื่อ แล้วทำร้ายคนได้งั้นหรือ ใครให้ความกล้าแก่พวกเจ้า ใครอยู่เบื้องหลังพวกเจ้ากันแน่ ท่านหนองข้ามาช่วยท่านแล้ว ข้ามาช่วยท่านแล้ว อาจ้อ อ้อ ท่านหนองท่านบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่ ขอท่านอดทนไว้ก่อนนะ อย่าเพิ่งหมดสติ เดี๋ยวข้าจะรีบไปเรียกคนมาช่วย อาจ้อ โถเว้ย คนมานี่ คนมานี่เร็วเข้า 5 นาทีต่อมา โอ้ย โอ้ย พวกแกไปนอนกับผู้หญิงที่ชุนโบหลัวแล้วไม่ยอมจ่าย กล้าทำเป็นเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ ครั้งหน้าเจอพวกแกจะตบทีละคนเลย ท่านอ๋องท่านไม่เป็นอะไรมากใช่ไหม ท่านทูตแห่งแคว้นฉูทุกท่าน พวกท่านปลอดภัยใช่ไหม ท่านอ๋องขอให้ใจเย็น เรื่องนี้ข้าจะจัดการให้กระจ่าง ข้าจะต้องจับคนร้ายมาส่งฟ้องให้ได้ แต่ข้าขอเตือนท่านสักประโยค จะนอนกับผู้หญิงแล้วไม่จ่ายได้อย่างไร นี่พนันอาจเบี้ยวได้ แต่นี่ค่าน้องไม่สามารถเบี้ยวได้นะ เสียดายเงินไม่กี่ตังค์หรอก มันไม่ได้มากขนาดนั้น ท่านอ๋อง ท่านค้างค่าน้องไว้เท่าไหร่กันแน่ ถ้าไม่ไหวข้าจะจ่ายให้ก่อนก็ได้นะ เจ้ากล้าทำได้ยังไง ครึ่งชั่วยามต่อมา หลังจากที่หมอของแคว้นเย่ทำการรักษาเบื้องต้นแล้ว คณะแคว้นฉูก็กลับมานั่งโต๊ะเจรจาอีกครั้ง ข้าชื่อเส้นหลาง ท่านหวังเหวยลี่จำชื่อข้าไว้ได้หรือยัง คนมีศักดิ์ศรีไม่ยอมรับความเสียเปรียบต่อหน้า ไอ้เส้นหลาง ไอ้สัตว์ร้าย รอก่อนเถอะ รอก่อนเถอะ ข้าจะฟ้องถึงกษัตริย์แคว้นเย่ ฟ้องถึงกษัตริย์แคว้นฉู แม้ต้องฟ้องถึงจักรพรรดิแห่งราชอาณาจักรต้าหยานต่อหน้า ก็จะขอความยุติธรรมคืนให้ได้ เจ้าตายแน่ ตีทูตต่างแคว้นเช่นนี้ หาเคยมีมาก่อนงั้นหรือ น่าตกตะลึงนัก รอรับการประหารตัดหัว ประหารผ่ากลางตัวได้เลย จำได้หรือยัง จำได้แล้วจำได้แล้ว ดีเลยข้ารู้สึกว่าบรรยากาศระหว่างเราดีขึ้นมาก งั้นก็พูดคุยกันต่อได้ แต่จริงๆก็ไม่มีอะไรจะคุยอีก นี่คือคำขาดครั้งสุดท้ายของพวกเรา 4 เดือนหลังจากนี้แคว้นฉูและแคว้นเย่ตัดสินใจจัดการล่าร่วมชายแดนเพื่อยุติข้อพิพาทครั้งนี้ ฝ่ายเราแคว้นเย่จะส่งทัพ 2,000 นาย ส่วนพวกเจ้าฉูส่ง 5,000 จะยกทัพใดมาก็ไม่ว่า ขอเพียงเลือกกองกำลังที่แข็งกล้าที่สุด เราจะประลองกันต่อหน้าสาธารณชน เป็นศึกตัดสินความเป็นความตาย ฝ่ายที่แพ้กษัตริย์ต้องออกมาขอโทษต่อสาธารณะ สละเขตแดน 20 ลี้พร้อมป้อม 23 แห่ง และชดใช้ค่าปฏิมากรรมสงคราม 800,000 เหรียญทอง ก็ตามนี้ มีใครเห็นด้วย มีใครคัดค้านหรือไม่